Like a Hellcat.
นี่ครับร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมครับ คันนี้เป็นลูกเดิมนะครับ ของแต่งก็ไม่มีอะไรมาก นี่เบาะขาดขาด ล้อก็ซื้อมา สี่ร้อยบาทนะล้อ ดุม ซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่หมดแต่เป็นดุมเทียมจานหน้าก็ สามร้อยห้าสิบ นี่จานหน้าสามร้อยห้าสิบ พร้อมน็อต นี่ก็ทำสีใหม่ ฝานี่ซื้อมา เจ็ดสิบบาทมั้ง อันนี้ ท่อเป็นท่อดำแท้ โช้คหลังโชว่า ของ Honda นะก็ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณพันเจ็ด เพิ่งล้างมาใหม่เลยครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกเดิมนะครับ ก็จะลองไปวิ่งดูนะครับ ว่า top speed ลูกเดิมมันเท่าไหร่ คันนี้สเตอร์เดิมๆเลยเนี่ยครับ สเตอร์เดิมแค่ลงล้อ นี่ก็จะลองนั่งขับดูก่อนนะครับก็มอบไม่ได้เพราะว่า ถือโทรศัพท์มือเดียว วิ่ง เราจะวิ่งไปใส่ขันของนะครับ รถไม่ค่อยมี ท่อเป็นท่อเดิมเดิมเดิมเลยแค่เดินของเฉยๆ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ รถมาวิ่งตัดหน้าก่อน <laughs> นั่งขับด้วยครับกลัวโทรศัพท์ตก ก็ได้เท่านี้แหละครับ เรียบร้อยอีกทีครับก็วิ่งเท่าไหร่ แต่เดิมๆก็น่าวิ่งประมาณนี้แหละครับ เฟรมดังทั้งคันนะ รถคันนี้ก็ซื้อมือสองหมาครับ คลิปนี้ก็จะพูดมากครับก็เป็นคลิปแรกของผม ไม่รู้จะพูดอะไร นี่ครับก็ นั่งขับครับไม่ได้หมอบ ก็จะวิ่งประมาณนี้แหละครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีคนดูเยอะผมก็จะทำอีกครับ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ทำจนกว่าจะมีคนดูและคนติดตาม ก็วันนี้ผมก็ ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับก็อยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับก็คราวนี้เป็นรูปเดิมๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ